สิอ่านแก่เป็นแหล่เทศนา เพื่อนมาคนสุมือนี่นับมือแปรแปรพันนำโลกพวมหันพวมเฮียนดอกเปลี่ยนแปลงนอไปเสียนนะหรือว่าคนเฮาเสื่อมดอกพันแปรเป็นต่างอีแม่เอ้ยศาสนากะสิห่างขันเฮาทิมดอกปล่อยไหล นะเพราะว่าคนสุมือนี่ก็ตั้งจากสมัยหลัง เลยบ่ฟังคำสอนบอนสิดี ไปนาม ทางวัดว่ากะไลทีมว่าศีลธรรมบ่เอื้อเอานะว่านะโมกะลดพ่อข่าวข่าวบางคนตั้งนะโมสามจบกะบ่ได้ลดมัว ดาแต่ลาน พ่อใหญ่บางคนนั้นนาหับสินหาหอดเพียงสีกะเศร้าไป นะหอดสุราเมลัยบ่หับเอาซ้ำบางเท่านะเสียเวลานอกินเหล้าเลยบ่เอาซ้ำดอกแม่พระอาจารย์เพื่อนบอกอยู่แท้แท้ว่าเศร้าซ้ำบ่ว่าน้ำ คานแม่นเพื่อนในลำดอกน้ำเดิมนิสัยเสียจากมันเปลี่ยนแนวใดก็สร้างเปลี่ยนแนวนั้นนะอันว่าสุราเหล่าของมึนเมาย่องกันดื่มขันผู้ไหลถึกย่องสิเมาเหล่าอยู่เสมอกินจอกหนึ่งพอ เสกเล็กพุ่นนะแม่ใหญ่อันว่ากินจอกสองพอเสกเล็ก เออขันมากินจอกสามพอแปลกความขันมากินจอกสี่แล้วลงพี่ลงน้อง ขันมากินจอกหาเพื่อนแนมเบียนป่าว่าแม่นเมีย เออขันมากินจอกหัวท่าสุกปากพอเท่าพนนะแม่ใหญ่ ขันมากินจอกเจ็ดคิดอยากแก้มเป็ดแก้มไก่ขันมากินจอกแปด เออฟอนอยู่ตากแดดก็คือว่าฝนตกเล่นนำเออขันมากินนอ